โอเคนะครับพบกับพี่โนบิตะนะครับจากช่อง YouTube Isuzu by โนบิตะก็อาจจะมี เอฟ ซี นะครับบางคนถามพี่โนบิตะว่าพี่ครับพี่จบจากสถาบันไหนนะครับอ่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่โนบิตะนะครับจบการศึกษาระดับชั้นปวชนะครับ สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับจากนั้นก็ได้ต่อปวสนะครับ แล้วก็มาจบปวสสาขาวิชาโทรคมนาคมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับรู้ไหมครับว่าจบที่ไหน ก็ถ้าเป็น เอฟ ซี ชาวอุบลก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ ถ้าเป็น เอฟ ซี ต่างจังหวัดนะครับก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะ เฉลยให้ฟังนะครับว่าพี่โนบิตะจบที่ไหนอ่ะบางคนก็ไม่รู้นะบิ๊กป้อมมาเลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไงไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอ
ยังไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้
ต่อนะครับพี่โนบิตะนะครับจบจากวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีนะครับ อ่าเกรดเฉลี่ยนะครับที่จบออกไป สองจุดแปดเจ็ด โอ้โหเกือบสามนะครับเกือบจะเข้าบริษัทไทยออยล์ได้แล้วนะครับแต่ก็ต้องมาผิดพลาดเล็กน้อยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เกณฑ์ทหารในช่วงนั้น นะครับปีหน้าพี่โนบิตะก็จะ ฮึดสู้นะครับสมัครงานให้ได้ที่ชลบุรีนะครับ ก็ เอฟ ซี ที่เป็น ตัวยงของพี่โนบิตะเนี่ย ส่วนมากก็อยู่ที่นี่นะครับอาจจะติดตามช่อง YouTube พี่อยู่ก็จริงเนาะ อ่าพี่โนบิตะเองก็เริ่มทำ YouTube นะครับเริ่มทำ YouTube ครั้งแรกที่นี่แหละครับ ที่วิทยาลัยแห่งนี้เลยนะครับ อ่า ก็ ใครคิดถึงวิทยาลัยเหมือนพี่โนบิตะก็เข้ามาเล่นได้นะครับ ดีกว่า อยู่บ้านเฉยๆเนาะพี่โนบิตะมาแทบจะทุกวันนะครับวิทยาลัยเพราะว่าต้องมาตัดต่อวิดีโอนะครับส่งให้ YouTube เขาเพราะว่า อยู่บ้านนะครับอินเทอร์เน็ต ไม่ค่อยเสถียรเนาะอืม ก็พี่ตายที่อยู่บุรีรัมย์ก็คอมเมนต์มาบอกพี่โนบิตะด้วยนะครับ คนไหนที่ติดตามพี่โนบิตะใน YouTube อยู่ก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้ นะครับ ไม่ได้ว่าไม่ได้ผิดกฎกติกาใดๆนะครับ คิดถึงสถาบันก็ เข้ามาเล่นได้นะครับตรงนี้จะเป็นสนามกีฬานะครับ ที่เป็น ขาวๆอะครับจะเป็นอันเนี้ย อัฒจันทร์นะครับทุกๆปลายปีนะครับเขาจะมีกีฬาสีแต่ว่าช่วงนี้มันโควิดเขาก็เลยไม่ได้จัด นะครับ ตรงที่เป็นหลังคานะครับจะเป็นหอประชุมโดมใหญ่นะครับสำหรับจอดรถจักรยานยนต์ของเหล่านักศึกษาทั้งหมด นะครับพี่โนบิตะก็ ไม่ได้ขี่มอไซค์มาเรียนนะตอนนั้นพี่โนบิตะมา รถเมล์นะครับลดอุบัติเหตุทางท้องถนนได้เป็นอย่างดี นะครับ ใครคิดถึง วิทยาลัยเหมือนพี่โนบิตะก็เข้ามาพูดคุยกันได้ นะครับอ่ะโอเคพี่โนบิตะเอาให้ดูสั้นๆแค่นี้ครับสวัสดีครับ